ก็อย่างนี้นะครับ ธรรมดาทุกวันเนี่ย เด็กเราเล่นไหม เราเรากันอยู่ไหมครับ
ครับ
อ่าอย่างออนไลน์เนี่ยเขาเข้าไปเป็นสมาชิกเขาก็ สามารถแทงไปได้เลยซึ่ง เราก็ไปทำอะไรเขาไม่ได้
อือฮึ
ถูกไหมแต่ถ้าเราเราเราให้มันถูกต้องซะนี่นี่ความคิดผมนะให้มันถูกต้องซะเรามีกติกาออกกติกาไม่ได้ครับเพจไหนหรืออะไรเนี่ยไอ้เว็บไหนที่มัน
ครับ ครับ อือฮึ
มันปล่อยให้ให้เด็ก ซึ่งการปฏิกาไม่ต่ำกว่าสิบแปดอย่างเงี้ยเข้ามาเล่น
อือฮึ
เราสามารถที่จะให้เขา เลิกไปได้ ถ้ามันปล่อยเป็นอย่างนี้ผมว่ามันสร้างปัญหามากกว่าเพราะเด็กๆก็เล่นได้ ผมไม่เคยรู้เรื่องนั้นเรื่องไอ้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ๆเนี่ยแต่แต่ถ้ามันให้มันถูกต้องนะ
อือฮึ ครับ
มันมีกติกา
ครับ
มันมีกฎหมายรองรับ นะครับเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรอย่าง อย่างถ้าจะหวยใต้ดินอย่างเงี้ย
อือฮึ
รับรองแทงแล้วคุณแทงแทงกับไอ้ไอ้ตู้ออนไลน์เนี่ย
อือฮึ
คุณไม่มีทางที่จะโดนเขาโกง
ครับ
คุณไม่มีทางที่จะแทงถูกแล้วไม่ได้สมมติว่าเราจะให้ ตำบลนี้เอาแค่ แปดพันตำบลเนี่ยเอาเอาเอาสมมติว่าเอาตำบลละแห่งเนี่ยแปดพันแห่งนะ
อือฮึ
แปดพันแห่งเนี่ย เอาเอาเก็บค่าประกันได้ไหมถ้าแห่งละยี่สิบล้านนี่เท่าไหร่ล่ะแปดพันแห่ง
อือ ครับ ครับ
ก็เป็นแสนล้านแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่เงินมาเข้ารัฐนะครับ
อืม
หรืออย่างออนไลน์สามพันเจ้าเนี่ยเก็บเจ้าละห้าสิบล้านเนี่ย เป็นเงินเท่าไหร่ผมคิดไม่เป็นอ่ะ
ครับ
เนี่ย
เยอะมาก
เนี่ยเป็นล้านล้านอ่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเงินมามาทำอะไรให้กับประเทศได้ไหม
ครับ
ไม่ต้องไปกู้ใครแล้วครับ